Everybody get your fucking hands up.
ก็ขอกลับสวัสดีคุณกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกับช่อง Ccx สองศูนย์สองหนึ่ง อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจก แอดออน ถือ torch และสว่าง เอ๊ะแป๊บนึงจะปรับมุมก่อน อู้กดผิดกดผิด ทำไม skin ผมมันบางๆจัง เขียนบางมากเลย โอเค เออ ไหนลองไปตะลุยหน่อยดิ เอ๊ะ เดี๋ยวนึงนะ ตอนแรกมันไม่ได้สว่างนะครับ ตอนที่ผมถือ หรือว่าให้ในในโหมดชุดเรามันจะสว่างวะ ถ้าเป็นแบบนั้นนี่คือผม รู้เลย มันต้องทำยังไง เฮ้ย ผมขอลองดูก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาบอกกัน คือวันนี้ผมจะมาแจก แอดออน ถือ torch อย่ามา อย่ามานะ อย่ามานะ โอเค วันนี้ผมจะมาแจก แอดออน ถือ torch แล้วมีแสง และสามารถถือมือมือขวาได้ด้วย นะครับผม ไม่ได้ อ่ะ ถ้าอยากรู้มันทำยังไงครับผม ทุกคนจะเห็นชุดครับนี่ไหม กดเข้าไปครับผม ไหนลองกด โอเคครับผม เอ๊ะ ผมเพิ่งเข้าไอ้โลกมาเองนะครับ เราก็จะสามารถถือของ มือขวาได้นะครับผม มา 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 มาดิ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีมากๆโดยตัวเกมปกติก็จะไม่อะไรซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่ว่าผมขี้เกียจไปกดไอ้แบบนี้เนี่ย ผมขี้เกียจกดของ โหสว่างเลยครับ ซึ่งก็ ตอนนี้ใครอยากถือของมือขวาก็คราฟของ แบบนี้ และสามารถ ทำได้หลายๆอันได้ด้วยนะครับผม และถ้าจะให้มันกลับมาเหมือนเดิมก็กดตรงนี้ คือจะเป็นการคราฟ torch ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม นะครับผม นี่ วิธีการทำ แล้วก็ ให้เปิด ให้เปิดตรงนี้ด้วยครับผม ผมจะบอกวิธี ผมได้บอกวิธีการคราฟ torch ที่จะสามารถถือของมือขวาได้แล้วก็อันนี้ แล้วก็ ประมาณนั้นแหละ แล้วผมก็จะมาสอนนี้ คือต้องเปิดทั้งหมดเลยมั้ง ผมก็ไม่รู้ ผมก็เปิดทั้งหมด ความจริงผมใส่ภาษาไทยมาด้วยนะ แต่ก็ดูมาผม ผมถอด ผมไม่ได้ถอดนะ แต่ฟูผมตั้งให้แบบ ตรงนี้เนี่ย ผมตั้งตรงนี้มันเลย เวลาผมเข้ารูปมามันก็เลยเป็นแบบนั้น ว่ามาชีวิตรอดสักหนึ่งวันเลยแล้วกัน เพิ่งเสกของเองเมื่อกี้ แล้วถ้าจะวาง torch ใช่ไหมครับ ใช่ครับ เออ ขอแสดงความเสียใจครับ มันไม่สามารถฟัง torch มือขวาได้ก็คงจะรู้แล้วผมตั้งชื่อคลิปบอกว่า ถือ torch มือขวาแล้วจะสว่าง ถือ torch แล้วสว่าง ได้สาม แป๊บนึงขอคิดก่อน อ๋อ ถือ torch มือขวาแล้วจะสว่างนะครับผม ลูกค้าผมจำไม่ได้ว่าผมเอามาทำอะไร ผมผมต้องเอามา ผมงงกับตัวเอง เดี๋ยวทำไมผมตีทีเดียวตาย เนาะ เนาะ ไปไปไปนี่ดีกว่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไม่ใช่ ยังไม่จบ แต่แค่ผมจะ อย่าติดไฟมา <laughs> ผมกลัวไฟมาลุกใส่ผม นี่ นี่ ผมจริงผมกดกระโดดแล้วก็จบละ โอเค นะ ซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม วิธีครับก็ วิธีครับในการถือของมือขวาก็จะเป็นแบบนี้ และสามารถให้กลับมาเป็นนี้ได้นะผมระวังไอ้ นอนเขียว นอนเขียว เอ้เจ้าหนูออกมาดิสิ อยากยิงอะ เอ้เจ้าหนูเข้ามาดิสิ ไปตรงถ้ำนะไหม <laughs> เอออย่าอย่าระเบิดเอา นี่น้องเขียว ระเบิดระเบิดก็ดีแล้วล่ะ ผมกลัว เออ ตัวที่อันตรายสุด ใน ในหมู่ซอมบี้ คือซอมบี้ตัวเล็ก <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอออย่าแบ้ดิ <laughs> ไม่ใช่แก่นะ เดี๋ยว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 ฟังอะไรผิดไหม ไปขอก็ขอจบคลิปเพลงนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายอย่าป้า จบคลิปแบบไม่ใช่อย่าเพิ่งจบ ให้ตัดจบเลย อ่า